เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ท่านกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกนะคะ พอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จ ค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในภายนอกไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ดิฉันจะมามาชวนเพื่อนๆนะคะ ทำความเข้าใจรีวิวเกี่ยวกับนะคะ หนังสือชื่อว่าวิชาสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยไม่เคยสอนค่ะ ซึ่งต้องบอกหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่ เอ่อส่วนใหญ่แล้วค่ะ จะได้รับเป็นของขวัญนะคะ แล้วก็จริงๆอยากบอกว่าดิฉันเนี่ย เอ่ออ่านในเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยนะคะ ก็ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ค่ะ แล้วก็เป็นหนังสือที่ดิฉันหยิบมาอ่านบ่อยๆนะคะ ก็อยากนำเสนอในคำนำของ เอ่อผู้ที่เริ่มต้นในในการจัดพิมพ์นะคะ ก็คือคุณพินโยค่ะนะคะ คุณพินโยไตรสุริยธรรมมาเนี่ยนะคะ ก็เป็นคนเริ่มต้นกับผู้แปลค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นหนังสือที่เขารวบรวมจากคนประสบความสำเร็จที่ได้รับโอกาสนะคะ ไปไปอ่าไปเรียกว่าไปปาฐกถานะคะ ในวันที่นักศึกษาเนี่ยจบจากมหาวิทยาลัยดังๆทั่วโลกนะคะ ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่สำเร็จทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อใครล่ะ นะคะ เอ่อคุณอะไรนะ เดี๋ยวนะคะ วินสตันเชอร์ชิลที่เขานำมาในตอนแรกนะคะ พูดถึงเรื่องของการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ Steve Jobs นะคะ เจ เค โรลลิงนะคะ หรือ คุณเชอร์ชิลแซนเบิร์กนะคะ ที่เป็นผู้ที่เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายปฏิบัติการของ Facebook นะคะ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ Facebook เนี่ยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะ ในตอนเริ่มต้นเนี่ยเป็นหนังสือที่ ผู้ที่จัดทำนะคะ ก็คือคุณพินโยไตรสุริยธรรมมาเนี่ยเขาได้จัดทำร่วมกับคนที่แปลนะคะ คนที่แปลชื่อคุณสฤณีอาชวานันทกุลนะคะ ดิฉันขออนุญาตที่นำคำนำเสนอของคุณพินโยเนี่ยมาแนะนำให้พวกเราฟังก่อนนะคะ เขาบอกว่าหลายห้วงยามแห่งชีวิตเนี่ยมนุษย์ถูกลิขิตให้มีมงยามกับพระเจ้านะคะ ช่วงเวลาที่เราเผชิญหน้ากับความตาย ช่วงเวลาที่ชีวิตตกต่ำแพ้พ่าย ท่ามกลางความสูญเสียล่มสลาย นั่นก็เป็นห้วงยามอันท้าทายนะคะ ที่ให้เราได้สลายตัวตนละทิ้งเปลือกหุ้มภายนอก แล้วก็ปล่อยวางโลกอันวุ่นวายสับสนกลับสู่ความจริงแท้แห่งตน แล้วก็สนทนากับพระเจ้าด้วยความจริงค่ะ เหมือนที่ เจ เค Rowling ได้กล่าวไว้ว่าความล้มเหลวเนี่ยบังคับให้เราต้องถอดรื้อสิ่งต่างๆที่ไม่สำคัญ หยุดหลอกตัวเองว่าฉันเป็นอะไรได้มากกว่าที่ฉันเป็น แล้วก็เริ่มทุ่มเทพลังงานให้กับการทำงานเพียงชิ้นเดียวที่สำคัญสำหรับฉันให้เสร็จให้ได้ นั่นคือจุดกำเนิดของแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ โรลลิงกล่าวว่าคุณจะไม่มีวันรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง หรือรู้จักความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ในชีวิตจนกว่าทั้งสองสิ่งนี้จะถูกทดสอบด้วยความเคราะห์ร้ายค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คุณพิโยก็ยังได้นำคำของ Steve Jobs นะคะ ที่บอกที่เขาได้ประสบ ให้ออกจากบริษัท Apple ซึ่งตัวเองเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นในวัย สามสิบ ค่ะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะคะ ความเป็นผู้ใหญ่ได้ล่มสลายลงไปต่อหน้า แต่หลังจากที่เขาอดทนจ่ายราคา จ็อบก็กลับพบว่านั่นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาอ่ะ เขาบอกว่าภาระอันหนักอึ้งจากความสำเร็จเนี่ยแปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกเบาสบาย เมื่อผมกลับกลายเป็นมือใหม่ที่มีความเชื่อมั่นน้อยลง มันทำให้ผมมีอิสรภาพที่จะเข้าสู่ช่วงที่ผมมีความสร้างสรรค์ที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิตค่ะ นั่นคือช่วงเวลาที่จ็อบให้กำเนิดพิกซ่าค่ะ แล้วก็ได้ตกหลุมรักกับหญิงสาว ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นภรรยา แล้วในที่สุดก็กลับมาทำงานที่ Apple อีกครั้งนะคะ ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์อย่าง iPad แล้วก็ iPhone นะคะ ซึ่งทำให้ Apple เนี่ยกลายเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ จ็อบกล่าวว่าความสำนึกว่าตนเองจะต้องตายในไม่ในไม่ช้านี่เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดที่เขาใช้ในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆในชีวิตค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ วิชาสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนเนี่ย รวบรวมมาจากสุนทรพจน์ที่ทรงพลังนะคะ ของบุคคลที่ที่ประสบความสำเร็จในโลกเหล่านี้ค่ะนะคะ แล้วตัวผู้แปลนะคะคือคุณสฤณีอาชวานันทกุลเนี่ยก็เป็นทั้งนักเขียนนักแปลนักวิจัย แล้วก็นักวิชาการอิสระด้านการเงินค่ะ เธอจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ เอกเศรษฐศาสตร์ แล้วก็จบโทจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก เอกทางด้านการเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วปัจจุบันเนี่ยค่ะ เธอก็มีความสุขกับการทำงานวิจัยด้านธุรกิจที่ยั่งยืน ติดต่อติดตามแล้วก็ถ่ายทอดนะคะ เอ่อในเรื่องของพัฒนาการใหม่ๆนะทางด้านเศรษฐศาสตร์ธุรกิจนะคะ ซึ่งนะดิฉันขอยกนะคะในสิ่งที่เธอแปลจากบุคคลที่ได้กล่าวสุนทรพจน์นะคะ คนที่ขาดไม่ได้ที่ชอบมากก็คือ Steve Jobs ค่ะ Steve Jobs เนี่ยพวกเรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าเป็น ประธานกรรมการแล้วก็ ซี อี โอ ที่ก่อตั้ง Apple นะคะ เคยเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Pixar Animation นะคะ จนกระทั่งถูกซื้อกิจการด้วยจากโดย Walt Disney ในปี สองพันหก ค่ะ จ็อบมีส่วนสำคัญในการผลักดันให้คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายนะคะ ด้วยคอมพิวเตอร์ยี่ห้อ Macintosh นะคะ หลังจากนั้นน่ะ เขาก็ขัดแย้งกับคณะกรรมการบริษัท แล้วก็ถูกบีบให้ออกจาก Apple ในปี หนึ่งเก้า แปดห้า ต่อมาก็ตั้งบริษัท Next นะคะ แล้วก็เน้นพัฒนาระบบประมวลผลสำหรับการศึกษาและก็ภาคธุรกิจนะคะ การเข้าซื้อกิจการ Next ของ Apple ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ ทำให้จ็อบเนี่ยกลับเข้ามาบริหารแล้วก็เป็น ซี อี โอ Apple จนกระทั่งเขา เอ่อล่วงลับในปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งอยากบอกว่าถึงแม้ว่าจ็อบเนี่ยจะ เอ่อเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ยังมีความรู้สึกว่าเขายังอยู่กับเรานะคะ จ็อบได้พูดนะคะ ในวันที่ เขาได้รับเชิญนะคะ ไปพูดในมหาวิทยาลัย ซึ่งนะคะ อันนั้นเขาได้พูดที่มหาวิทยาลัยลีดค่ะ ซึ่งอยากบอกว่า เอ้ย ขอโทษนะคะ วันนั้นไม่ใช่เขาพูดในมหาวิทยาลัยลีดนะคะ วันนั้นเนี่ยเขาพูดที่สแตนฟอร์ดค่ะ ขอโทษค่ะนะคะ เขา เขาเล่าว่าเขาจบลาออกจากมหาวิทยาลัยลีดนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยากบอกว่าเขาไม่จบปริญญาใช่ไหมคะ แล้วพอเขาลาออกเนี่ย เขาก็ไปนั่งเรียนต่ออีก สิบแปด เดือนก่อนที่จะลาออกจริงๆ เขาบอกว่าทำไมถึงลาออกจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตนะคะ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าปริญญาเนี่ยจะช่วยหาคำตอบให้เขาได้ยังไงนะคะ ซึ่งตอนนั้นเขาบอกว่าเขาก็กลัวเหมือนกันนะ แต่ตอนนั้น แต่ตอนเนี้ย เขาบอกว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิต ในชีวิตของเขาเลยนะคะ เอ่อ นาทีที่เขาลาออกเนี่ยแปลว่าเขาไม่ต้องไปเรียนวิชาที่เขาไม่ได้สนใจค่ะ แล้วเขาก็ไปนั่งเรียนแบบไม่เอาคะแนนในวิชาที่เขาสนใจแทนค่ะ ช่วงชีวิตของเขาตอนนั้นเนี่ยเรียกว่า เขาบอกว่าไม่ได้โรแมนติกนะคะ เขาไม่มีหอพักแล้วก็เลยไปนอนบนพื้นห้องของเพื่อนๆ เก็บขวดโค้กไปแลกเงินค่าคืนขวด ห้า เซนต์ เก็บไปซื้อข้าวกิน แล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะเดินเป็นระยะทาง เจ็ด ไมล์นะคะ จากฟากหนึ่งของเมืองไปอีกฟากหนึ่ง เพื่อไปกินข้าวดีๆ สักมื้อในวัดพระกฤษณะค่ะ เขาบอกว่าเขารักมันมากค่ะในชีวิตตอนนั้นเนี่ย การที่เขาปล่อยชีวิตไปตามความอยากรู้อยากเห็น แล้วก็สัญชาตญาณเนี่ยทำให้เขาได้เจอหลายสิ่งโดยบังเอิญนะคะ ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะคะ คือในสมัยนั้นน่ะ วิทยาลัยลีดเนี่ยมีคอร์สการสอนการคัดลายมือค่ะ ที่น่าจะดีที่สุดในประเทศนะคะ ซึ่งโปสเตอร์ทุกแผ่นป้ายติดลิ้นชักทุกอันล้วนเขียนด้วยลายมือที่สวยมากๆ เขาบอกว่าเพราะเขาไม่ต้องไปเรียนวิชาบังคับหลังจากลาออกแล้วก็เลยตัดสินใจไปเรียนคอร์สนี้ เพราะ เพราะอยากรู้ว่าเขาเขียนกันยังไงนะคะ แล้วก็เรียนรู้วิธีเขียนตัวอักษรแบบ serif ค่ะ แล้วก็แบบ sans serif ด้วยนะคะ ก็คือเรียนวิธีเว้นเราเว้นช่องไฟระหว่างตัวอักษรนะ เรียนรู้เทคนิคการเรียงพิมพ์อันยอดเยี่ยม วิชานี้ดูเหมือนไม่มีอะไรที่จะเอามาใช้ปฏิบัติในชีวิตจริงของเขาได้เลย แต่ว่าอีกสิบปีต่อมานะคะ จ็อบก็เอามาออกแบบคอมพิวเตอร์ Macintosh รุ่นแรกนะคะ ความรู้เหล่านี้ย้อนกลับมาใหม่ แล้วก็ใส่มันลงไปในเจ้า Mac คอมพิวเตอร์ของเขาเครื่องแรก ซึ่งทำให้เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีตัวพิมพ์ที่สวยงาม ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ได้ไปเรียนวิชานั้นเนี่ยป่านนี้ Mac ก็คงไม่มีตัวพิมพ์หลากหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งอันเนี้ย ไม่เขาบอกว่าอันเนี้ยถ้าเขาไม่ลาออกเขาก็ไม่ได้ นั่งเรียนวิชานี้ค่ะ แล้วก็คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็คงไม่มีตัวพิมพ์ที่สวยงามแน่นอนค่ะ เขาบอกว่าไม่มีใครสามารถเชื่อมจุดจากปัจจุบันไปยังอนาคตได้ เราทำได้เพียงแต่เชื่อมจุดจากปัจจุบันเนี่ยไปหาอดีตได้เท่านั้นค่ะ ดังนั้นนะคะเขาบอกว่าเราต้องมั่นใจว่าอะไรที่ทำอยู่ตอนนี้จะเชื่อมไปยังอนาคตได้ แล้วก็ต้องเชื่อมั่นในอะไรสักอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัญชาตญาณโชคชะตาชีวิตกฎแห่งกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ความเชื่อมั่นแบบนี้ ไม่เคยทำให้เขาผิดหวังเลยค่ะ มันทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปมาก อันนี้คือเรื่องแรกนะคะ ก็คือต้องเชื่อมั่น ในสิ่งที่เราทำอยู่ค่ะ เรื่องที่สองค่ะ เขาพูดถึงเรื่องของความรักแล้วก็การสูญเสียค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนโชคดีค่ะ ที่ค้นพบงานที่เขารักตั้งแต่อายุยังน้อย เขากับเพื่อนที่ชื่อวอสเนี่ยค่ะ ก่อตั้ง Apple ในโรงรถของพ่อแม่ของเขา ตอนเขาอายุ ยี่สิบ ซึ่งเขาบอกว่าเราทำงานกันหนักมากค่ะ ภายใน สิบ ปี Apple ก็ขยายจากแค่ สอง คนในโรงรถเป็นบริษัทที่มูลค่าสูงกว่า สองพัน ล้านเหรียญ มีพนักงานมากกว่า สี่พัน คนค่ะ ตอนนั้นน่ะ เขาบอกเขาเพิ่งเปิดตัวผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุด เอ่อ ของเขาก็คือเครื่อง Macintosh ค่ะ หนึ่ง ปีก่อนหน้าที่เขาจะมีอายุเต็ม สามสิบ อ่ะ เขาก็ถูกไล่ออกค่ะ ทำยังไงคนเราถึงถูกไล่ออกจากบริษัทที่เราก่อตั้งมาเองกับมือเหรอ เขาบอก ถึงแม้ว่า Apple จะโตขึ้นนะคะ เขาบอกเราก็จ้างคนที่คิดว่าเก่งมากๆมาช่วยเขาในการบริหารบริษัท ปีแรกเหตุการณ์ก็ราบรื่นดีค่ะ แต่หลังจากนั้นวิสัยทัศน์ของเราก็เริ่มแยกทางกัน จนในที่สุดเราก็ไปด้วยกันไม่ได้ เมื่อถึงจุดนั้น คณะกรรมการบริษัทเลือกอยู่ข้างเขาค่ะ เขาก็เลยถูกไล่ออกนะ เลือกอยู่ข้างคนที่เขาจ้างมานะคะ เขาก็เลยถูกไล่ออกตอนอายุ สามสิบ แล้วก็ออก ออกแบบว่าเป็นข่าวดังมาก ในพริบตา เท่านั้นเลยค่ะ สิ่งที่จ็อบทุ่มเทมาให้ทั้งชีวิตในวัยผู้ใหญ่ของเขาก็สลายไป มันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจเขามากค่ะ จ็อบไม่รู้ว่าจะทำอะไรเป็นเวลาหลายเดือนหลังจากนั้น เขารู้สึกว่าเขาทำให้เจ้าของธุรกิจรุ่นก่อนผิดหวัง แล้วก็รู้สึกว่าทำไมตัวเขาเนี่ยทำไม้ผลัดตกตอนที่เขากำลังหยิบยื่นมาให้ผม หมายความว่า เอ่อ เขารู้สึกผิดนะคะ เขาก็เลยไปพบกับเดวิดแพ็กการ์ดค่ะ กับบ๊อบนอยส์ค่ะ เพื่อขอโทษพวกเขาที่ทำทุกอย่างพังพินาศ เขาเป็นตัวอย่างของความล้มเหลวที่โด่งดัง ช่วงหนึ่งนะคะ จ็อบคิดขนาดจะหนีไปจากวงการ แต่เมื่อเวลาผ่านไป จ็อบก็เริ่มคิดได้อย่างช้าๆว่าเขายังรักในสิ่งที่เขาทำอยู่ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ Apple ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความรู้สึกนี้เลยค่ะ จ็อบถูกไล่ออก แต่จ็อบก็ยังมีความรักอยู่ นั่นทำให้เขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากตอนนั้นเนี่ยจ็อบไม่ได้คิดอย่างนี้ แต่ปรากฏว่าการถูกไล่ออกจากบริษัท Apple นะคะ กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะที่เกิดขึ้นกับเขาค่ะ ภาระอันหนักอึ้งจากความสำเร็จเนี่ยแปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกเบาสบาย เมื่อเขารู้สึกว่าเขากลับกลายเป็นมือใหม่ที่มีความเชื่อมั่นน้อยลงค่ะ มันทำให้เขามีอิสรภาพที่จะเข้าสู่ช่วงที่เขามีความสร้างสรรค์ที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตค่ะ และหลังจากนั้น ห้า ปีค่ะ เขาก็ก่อตั้งบริษัทชื่อ Next อ่า อีกบริษัทชื่อ Pixar ค่ะ แล้วก็ตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งอย่างมหัศจรรย์ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็กลายเป็นภรรยาของเขาค่ะ Pixar เนี่ยสร้างภาพยนตร์ขนาดยาวที่เป็นการ์ตูนแอนิเมชันล้วนๆเรื่องแรกของโลกชื่อว่า Toy Story ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นสตูดิโอแอนิเมชันที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกหนึ่งในเหตุการณ์ที่พลิกผันอันน่าพิศวงก็คือเมื่อ Apple ซื้อกิจการของ Next นะคะ เขาหมายถึงจ็อบนะคะ ก็กลับคืนสู่ Apple นะคะ แล้วก็เทคโนโลยีที่เขาพัฒนาที่ Next เนี่ยก็กลายเป็นหัวใจของ Apple ยุครุ่งเรืองในปัจจุบันค่ะ และตอนนี้เขากับภรรยาของเขาก็มีครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกันค่ะ ซึ่งจ็อบบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้า Apple ไม่ไล่เขาออกค่ะ แม้มันจะเป็นยาที่ขมมาก แต่เขาก็คิดว่าเป็นยาที่คนป่วยต้องการพอดีค่ะ บางครั้งชีวิตก็กระแทกเราเหมือนอิฐค่ะ แต่ว่าอย่าอย่าเสื่อมศรัทธานะคะ เขาเชื่อว่าสิ่งเดียวที่ทำให้เขาผ่านพ้นช่วงช่วงนั้นมาได้ก็คือความรักในสิ่งที่เขาทำค่ะนะคะ เขาฝากไว้ว่าเราต้องหาสิ่งที่ตัวเองรัก นั่นหมายถึงทั้งงานแล้วก็คนรักค่ะ เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตเราจะหมดไปกับงานค่ะ วิธีเดียวที่เราจะทำให้เรามีความสุขกับการทำงานก็คือ เมื่อเราทำงานที่ยอดเยี่ยมค่ะ แล้วก็เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้งานออกมายอดเยี่ยมก็คือ เมื่อเรารักงานที่เราทำค่ะ ถ้าพวกเรายังหางานนั้นไม่เจอ ก็จงหาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง งานก็เหมือนเรื่องหัวใจเรื่องอื่นๆค่ะ ตรงที่เรารู้ว่ามันใช่เมื่อได้เจอกับมันค่ะ แล้วก็การทำงานก็เหมือนกับความสัมพันธ์ที่ดีแบบอื่นคือมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป ดังนั้นนะคะ เขาอยากย้ำให้น้องๆ หมายถึงน้องๆที่เขาพูดในวันที่จบการศึกษานะคะ ตามหางานที่รักจนกว่าจะเจอค่ะ แล้วก็อย่าท้อถอยค่ะ อันนี้คือเรื่องที่สองค่ะ ก็คือเรื่องเอ่อเกี่ยวกับความรักแล้วก็การสูญเสียค่ะ สำหรับเรื่องที่สามค่ะ เขาบอกว่า เขาพูดถึงเกี่ยวกับความตายค่ะ คือตอนอายุ สิบเจ็ด นะคะ เขาอ่านคำคมประโยคนึงว่า ถ้าคุณใช้ชีวิตในแต่ละวันเหมือนมันเป็นวันสุดท้ายของคุณแล้ว แล้วก็วันหนึ่งคุณจะพบว่าสิ่งที่ทำไปนั้นถูกต้องค่ะ เขารู้สึกจ็อบนะคะ รู้สึกประทับใจกับประโยคนี้มาก ตั้งแต่นั้นมาค่ะ กว่า สามสิบสาม ปี เขามองหน้าตัวเองในกระจกทุกวัน แล้วก็ถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเขาแล้ว เขาอยากจะทำสิ่งที่เขากำลังทำในวันนี้หรือเปล่าค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่คำตอบตอบว่าไม่ติดต่อกันหลายวันน่ะเขาก็จะรู้ตัวว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วค่ะ ความสำนึกว่าเขาจะต้องตายในไม่ช้าเนี่ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดที่เขารู้จักค่ะ ที่เขาใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญของชีวิต เพราะว่าเกือบทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังความภูมิใจ ความกลัวการหน้าแตกแล้วก็ความผิดพลาดทั้งหลายเนี่ยล้วนไม่มีความหมายอะไรเลยเมื่อเทียบกับความตาย เหลือเพียงสิ่งที่สำคัญจริงๆเท่านั้น ดังนั้นนะคะ มรณานุสตินะคะ ก็คือการมีสติระลึกถึงความตาย ก็เลยเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ ที่เขารู้จักที่จะรู้ที่จะหลุดพ้นจากบ่วงความคิดที่ว่าเรามีอะไรต้องเสีย เราทุกคนเปล่าเปลือยอยู่แล้วค่ะ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราจะไม่ทำตามในสิ่งที่ใจเราต้องการ ประมาณหนึ่งปีก่อนหน้านั้น ก่อนหน้าที่เขามาพูดนะคะ ในวันที่จบนะคะ ในปี เอ่อ สองพัน เท่าไหร่นะคะ สองพันห้า ค่ะ ดังนั้นปี สองพันสี่ ค่ะ หมอบอกเขาว่าเขาเป็นมะเร็งค่ะ แล้วก็เขาไปเข้าเครื่องสแกนเป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่งในตอนเช้า แล้วก็ผลออกมาชัดเจนว่ามีเนื้อร้ายที่ตับอ่อนของเขา ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตับอ่อนมันคืออะไร หมอบอกว่าเขาค่อนข้างจะแน่ใจว่าเขาเป็นมะเร็งแบบที่รักษาไม่หายค่ะ แล้วเขาก็ไม่น่าจะอยู่ได้นานเกิน สามถึงหก เดือน เขาเป็นในปี สองพันสี่ นะคะ ปี สองพันห้า เขาก็มาพูดในวันที่จบ ที่สแตนฟอร์ดเนี่ยให้น้องๆฟังเนี่ยนะคะ หมอบอกให้เขากลับบ้านค่ะ แล้วก็ไปสะสางเรื่องต่างๆที่ค้างๆอยู่ ก็เป็นเรื่องที่ดีที่หมอบอกนะคะ ให้ไปเตรียมตัวตายนั่นแหละค่ะ ซึ่งแปลว่าให้พยายามบอกลูกๆถึงสิ่งต่างๆที่คนปกติมีเวลา สิบ ปีที่จะบอกค่ะ แต่ว่าเขาต้องบอกภายในเวลาไม่กี่เดือน แปลว่าให้เก็บความรู้สึกทุกอย่างให้เรียบร้อย ให้ครอบครัวไม่ยุ่งยากใจ เมื่อถึงเวลาที่เอ่ยคำลาค่ะ เขาหมกมุ่นอยู่กับคำวินิจฉัยนั้นทั้งวันเลยเขาบอกนะคะ เย็นวันนั้นนะคะ เขาก็ไปเข้ากระบวนการไบออปซี่ค่ะ คือหมอต้องหย่อนกล้องเอนโดสโคปลงไปในคอ ผ่านกระเพาะไปยังลำไส้ แล้วก็เอาเข็มฉีดยาเนี่ยแทงเข้าไปที่ตับอ่อนเพื่อดูดเอาเซลล์มะเร็งบางเซลล์ออกมา ตอนนั้นนะคะ เขาอยู่ภายใต้ฤทธิ์ยาชา ภรรยาของเขาเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนที่ส่องกล้องจุลทรรศน์ดูเซลล์มะเร็งเนี่ย หมอหลายคนเนี่ยถึงกับร้องไห้ค่ะ เพราะว่าปรากฏว่ามันเป็นมะเร็งตับอ่อนชนิดที่หายาก ที่สามารถรักษาให้หายด้วยการผ่าตัดค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยเข้ารับรับการผ่าตัด ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เขาสบายดีแล้วค่ะ นั่นเป็นเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยใกล้ชิดกับความตายมากที่สุดในชีวิตค่ะ แล้วก็เขาก็หวังว่ามันจะไม่มาใกล้กว่านี้แล้วในอีกหลายทศวรรษข้างหน้านะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยปี สองพันสิบเอ็ด เขาก็ตายจริงๆค่ะ เอิ่มแล้วจริงๆนะคะ จ็อบเขาบอกว่าเขาได้ประสบด้วยตัวเองเลย เขาก็เลยมาเล่าให้กับนักศึกษาที่เป็นรุ่นน้องฟังด้วยความมั่นใจว่า ตอนที่ความตายตอนเนี้ยมันเป็นแค่นามธรรมสำหรับเขา ไม่มีใครอยากตายค่ะ เขาบอกนะคะ ขนาดคนที่อยากไปสวรรค์ก็ยังไม่อยากตายก่อนไปถึงค่ะ ถึงกระนั้นเราทุกคนก็ต้องตายค่ะ ไม่มีใครรอดพ้นจากมันได้ แต่นั่นก็เป็นสัจธรรมที่ควรจะเป็นค่ะ เพราะว่าความตายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ธรรมชาติให้เรามา แล้วก็ มันเป็นผู้นำความเปลี่ยนแปลงกำจัดของเก่าเพื่อสละพื้นที่ให้กับของใหม่ค่ะ เวลาของเรามีจำกัดดังนั้นนะคะ อย่าทำให้มันเปล่าประโยชน์ด้วยการใช้ชีวิตของคนอื่นค่ะ อย่าตกเป็นทาสของกฎเกณฑ์ นั่นคือการใช้ชีวิตตามความคิดของคนอื่น แล้วก็อย่าปล่อยให้เสียงของทัศนคติคนอื่นเนี่ยดังกลบเสียงของหัวใจของเราเอง แล้วที่สำคัญที่สุดคือ จงมีความกล้าค่ะ ที่จะเดินตามสิ่งที่หัวใจแล้วก็สัญชาตญาณเรียกร้อง เพราะสองสิ่งนี้ เรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากเป็นอะไร ทุกอย่างที่เหลือเป็นเรื่องรองลงมาทั้งนั้นค่ะ ตอนที่เขาเป็นเด็กค่ะ จ็อบเล่านะคะ มีเรื่องน่าอัศจรรย์มากค่ะ มีหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อหนังสือว่าแคตตาล็อกของโลกค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นคัมภีร์ไบเบิลของคนรุ่นเขาเลยค่ะ คนคิดแคตตาล็อกนี้ชื่อว่าสจวตแบรนด์ค่ะ เป็นคนเมืองเมนโลปาร์คค่ะ ไม่ไกลจากนี้เลยเขาบอกนะคะ เขาทำให้หนังสือเล่มนี้มีชีวิตขึ้นมาด้วยอารมณ์กวีค่ะ ซึ่งในยุคก่อนคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแล้วก็โปรแกรม Word เนี่ย แปลว่าแคตตาล็อกนี้ผลิตขึ้นมาจากเครื่องพิมพ์ดีดกรรไกรแล้วก็กล้องโพลารอยด์ค่ะ คล้ายๆกับ Google ในกระดาษ สามสิบ เมื่อ สามสิบห้า ปีก่อนนะคะ ก่อนที่ Google จะเกิด มันเป็นอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยเครื่องมือแล้วก็มีไอเดียมากๆค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ค่ะ ผลิตออกมาไม่กี่เล่มค่ะ แล้วก็เล่มสุดท้ายเนี่ยออกมาประมาณ กลางปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ตอนนั้นนะคะ เขาบอกเขามีอายุเท่าน้องๆตอนนี้แหละ ก็ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะคะ ปกหลังของหนังสือเล่มนี้ค่ะ เป็นรูปถนนแถวชนบทยามเช้าค่ะ ซึ่งใต้รูปเนี่ยเขียนว่าอย่าทิ้งความกระหาย อย่าคลายความเชื่อค่ะ แล้วเขาบอกว่าจ็อบก็ใช้ประโยคนี้เป็นคติประจำใจมาตลอดค่ะ และในวันนี้วันที่เขาพูดถึงน้องๆที่จะออกจากรั้วมหาวิทยาลัยไปเริ่มชีวิตใหม่อะค่ะ ก็ขออวยพรด้วยประโยคนี้เช่นเดียวกันคืออย่าทิ้งกระหาความกระหาย อย่าคลายความเชื่อค่ะ เป็นไงบ้างคะ คุณผู้ฟัง จ็อบเนี่ยนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งที่กล่าวสุนทรพจน์ได้จับใจนะคะ แล้วก็ ดิฉันเนี่ยชอบมากๆนะคะ ในสุนทรพจน์ของเขานะคะ แล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งค่ะที่ดิฉันชอบเช่นกันนะคะ เธอชื่อเชอร์ชิลแซนเบิร์กค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่บริหารสายปฏิบัติการของ Facebook ค่ะ แล้วก็ทำให้ Facebook เนี่ยประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นเพียง สอง ปีที่เธอเข้ามาเนี่ยค่ะ ก็ทำให้ผู้ใช้ Facebook เนี่ยเพิ่มถึง เจ็ด เท่าครึ่งนะคะ เป็นครึ่งพันล้านคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ แซนเบิร์กเนี่ย เชอร์ชิลเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ติดโผผู้หญิง ห้าสิบ คนที่ควรจับตามองโดยหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ค่ะ แล้วก็เป็นผู้หญิง ห้าสิบ คนที่มีอิทธิพลที่สุดในโลกธุรกิจโดยนิตยสาร Fortune ค่ะ เธอจบปริญญาตรีปริญญาโทที่ ฮาร์วาร์ด ค่ะ แล้วก็สมรสกับเดวิดโกลเบิร์กนะคะ เป็นนักธุรกิจ ไอ ที มีลูกสองคนค่ะ แล้วก็เป็นนักเขียนเขียนหนังสือขายดีชื่อ Lean In ด้วยนะคะ เป็นวิธีที่เกี่ยวกับนะคะ วิธีที่สังคมและผู้หญิงเองควรเปลี่ยนทัศนคติเพื่อไต่เต้าในอาชีพการงานค่ะ แล้วก็เธอมาพูดในมหาวิทยาลัยนะคะ แคลิฟอร์เนียนะคะ ที่เอ่อ ที่มหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์นะคะ ซึ่งเป็น University of California ในปี สองพันสิบหก ค่ะ เธอพูดถึงความตายค่ะนะคะ เอ่อ ในตอนนั้นน่ะ เธอเสียสามีไปแล้ว หนึ่ง ปีค่ะนะคะ ซึ่งเสียด้วยโรคหัวใจวาย ในตอนนั้นน่ะ เธอก็โศกเศร้าอยู่เป็นปีเลยค่ะ จนกระทั่งผ่านพ้นมาได้นะคะ แล้วก็เธอก็มาฝากเรื่องที่เราควรที่จะรู้นะคะ หลังจากที่เธอเรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวราวเกี่ยวกับความตายหลังจากสูญเสียสามีนะคะ เธอพูดถึง สาม หลักของ สาม พี ค่ะ P ตัวแรกก็คือ personalization ค่ะ ก็คือความเชื่อที่ว่าเราคือคนผิดเองค่ะ มันไม่ใช่เหมือนกับการแสดงความรับผิดชอบนะคะ แต่ว่าตอนที่เดฟสามีของเธอตายเนี่ย เธอคิดว่าเธอผิดที่เธอน่าจะดูแลเขาดีกว่านี้ เพราะว่าเขาตายในในขณะที่ได้ไปออกกำลังกายตอนเช้า ในขณะที่กำลังเดินทางแล้วก็พักที่โรงแรมแห่งหนึ่งค่ะ เธอพบว่าถ้าเธอเห็นสัญญาณบางอย่างนะคะ เธอก็อาจจะช่วยสามีได้ ตอนนั้นเธอโทษตัวเอง ดังนั้นนะคะ ก็เป็น P ตัวแรกค่ะ ที่ว่าเราไม่ควรที่จะโทษตัวเองว่าเราเป็นคนผิดนะคะ สำหรับ P ตัวที่สองก็คือ pervasiveness ค่ะนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อว่าเหตุการณ์เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งจะกระทบกับทุกมิติในชีวิตของเราค่ะ ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วค่ะ มีหลายอย่างในชีวิตที่ไม่เลวร้ายที่เขามองเห็นหลังจากเหตุการณ์นี้ค่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อ ความสูญเสียเนี่ยคู่ครองเนี่ยมัน มันมักจะมีผลพวงทางการเงินทางด้านลบอย่างรุนแรงโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงแต่เธอไม่ได้มีปัญหาการเงิน เธอสามารถที่จะลางานได้ที่เท่าที่ต้องการด้วย แล้วก็งานของเธอก็เป็นงานที่ดีด้วยนะคะ แล้วจริงๆเธอก็มีลูกที่น่ารักด้วย ดังนั้นนะคะ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เหตุการณ์เนี้ย จริงๆอ่ะ เราสามารถที่จะคืนกลับสู่ชีวิตประจำวันของเราอ่ะให้ได้โดยที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ โดยที่บางทีอะค่ะผลกระทบอันนี้มันก็ไม่ได้ไปส่งผลตัวอื่นนะคะ อันนี้อยากบอกนะก็คือ P ตัวที่สอง P ตัวที่สามก็คือ permanence ค่ะ ก็คือความเชื่อที่ว่าเราจะโศกเศร้าไปชั่วนิรันดร์ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ อยากบอกว่าเธออยากบอกว่าทุกสิ่งมันไม่อยู่ไปตลอดกาลค่ะ แล้วก็นะคะเธอเสียดายนะคะที่ไม่เข้าใจในเรื่องของความยืนยงตอนเลิกกับแฟนคนก่อนก่อนนะคะ แล้วก็เขาก็เธอบอกว่าเธอคงจะรู้สึกสบายใจที่รู้ว่าความรู้สึกนี้มันไม่อยู่ไปตลอดกาลแล้วค่ะ ดังนั้นการโทษตัวเองอ่ะบางครั้งเนี่ย มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ บางทีอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นเรื่องของคนอื่นมากกว่าค่ะ ไม่ใช่เรา ดังนั้นนะคะ การค้นพบ สาม พี ตัวนี้มันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกขอบคุณแล้วก็เกิดความพึงพอใจนะคะ แล้วก็มันก็จะไอ้ความรู้สึกขอบคุณเนี่ยค่ะ และความพึงพอใจเนี่ยมันจะเป็นกุญแจของความยืดหยุ่นที่ทำให้เราปรับสู่สภาพเดิมได้ ดังนั้นนะคะ เมื่อเรามีความยืดหยุ่นเนี่ยค่ะ เราก็จะใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจว่าแต่ละวันเนี่ยเรามีคุณค่า แล้วก็ทุกวันนั้นมีค่ามากนะคะ จริงๆ ดังนั้นนะคะ จริงๆเราจะพบว่าเราอ่ะจะเข้มแข็งกว่าที่เราจินตนาการได้ ดังนั้นเวลาที่เราเห็นว่าอะไรใช้ไม่ได้ก็ เราก็ไปซ่อมมันซะ หรือว่าบางทีอะค่ะ เราควรไปสร้างชุมชนที่ยืดหยุ่นปรับสู่สภาพเดิม แล้วเราก็จะพ้นพบว่าความเป็นมนุษย์ของเราเจตจำนงที่จะมีชีวิตแล้วก็ความสามารถที่จะรักเนี่ยในความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวและก็เพื่อนๆของเราได้ หมายความว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ให้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ฉลองทุกห้วงยามเหตุของความเบิกบานนะคะ ซึ่งโลกนี้มันเป็นโลกที่ มีความกว้างใหญ่ที่เราควรศึกษาเรียนรู้ค่ะ แล้วเธอเชอร์ชิลเธอก็บอกว่า เออจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เราควรเรียนรู้จากสิ่งที่มันเป็นนะคะ แล้วก็เรียนรู้ว่าเราจะทำอย่างไรกับมันด้วยความเบิกบาน แล้วก็ใช้ชีวิตแต่ละวันให้มีความสุขค่ะ อันนี้คือเชอร์ชิลแซนเบิร์กค่ะ ซึ่งสองคนที่ดิฉันยกตัวอย่างมาเนี่ยก็เป็นคนที่ได้กล่าวสุนทรพจน์ได้จับใจ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะก็มีผู้ที่มาร่วมกล่าวสุนทรพจน์นะคะที่เขานำมาแปลแล้วก็ตีพิมพ์เนี่ยโอ้ยเยอะแยะมากมาย ซึ่งแต่ละคนก็พูดได้ดีกินใจทั้งนั้นนะคะ ดิฉันก็คิดว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ไปหามาอ่านนะคะ เป็น เป็นหนังสือที่ดีมากๆค่ะ แล้วเราค้นพบว่าจริงๆนะคะ เอ่อ เขามีคำจำกัดความสุดท้ายของหนังสือค่ะว่า จาก Steve Jobs นะคะ เวลาของคุณมีจำกัด อย่าทำให้มันเปล่าประโยชน์ด้วยการใช้ชีวิตของคนอื่นค่ะ อันนี้สุดยอดมากๆนะคะ ดิฉันก็นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ ก็คิดว่าข้อมูลที่เรานำมาจะดีแล้วก็มีประโยชน์นะ อาจจะยาวสักหน่อยนะคะ แต่ดิฉันเชื่อว่านะคะ เมื่อคุณผู้ฟังได้ฟังหรือได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเกิดความรู้สึกเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ